นี่ครับ เคลื่อนขบวนเข้าสู่โรงเรียนโคกสำราญนะครับ โอ้ เอี่ยวลั่นทุ่ง เอี่ยวลั่นทุ่งก็มาครับผม พี่เอี่ยว เจิบเจิบ สุดยอดครับพี่เต็น สุดยอดมากครับ โอ้โห เดี๋ยวขึ้นขับเองครับ โอ้ สามช่า มาแล้ว ปูม้ามาแล้ว โอ้ แตรดังยอมรับ ดังยาวมากครับ โอ้ สุดจัดคันนี้ ตอนนี้ก็มาถึงโรงเรียนนะครับ โรงเรียนโคกสำราญนะครับผม ตอนนี้คณะสายบุญชายใหญ่นำทีมโดย สายเป็นรถเทรลเลอร์นะครับ โอ้ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผม นี่ครับผ้าป่าอีหินปูนทรายนะครับ เข้าสู่โรงเรียน โคกสำราญ โคกสำราญ ไป
ฮะ
ถ่ายอยู่
ยัง ให้เพลงไปไกลๆก่อน
นี่ครับถึงจะคันเก่าก็มาร่วมบุญด้วยกันครับ อันนี้ใคร ตรงไหน
ไหน ไม่รู้
โอ้ หกล้ออีซูโบราณ เคส ก็มาร่วมบุญครับ ป้าอีอินปูนทราย โอ้รถอีแตน แต่ สุดยอด
เดี๋ยวใส่ปากเดียว
เดี๋ยว
อันนี้มันใช้ปั๊มอะไร
เครื่องโคบต้า RT 155
ไหนไม่ใช่แล้ว
แรงมาครับ
ไม่น่าใช่
เสียนนท์ดำซิงก็มาครับ
เอาช่างเอียวให้ใครขับ
แกขับเอง
ครับเอง
ให้สาวนุ่นบอก
ฮะ
สานนท์
หรือว่า
ขับแกขับเองใช่ปะ
เขาลงแล้ว
ใช่ปะ
ให้ตะป๊อกขับมั้ง
ได้อยู่คันเมื่อกี้ยังเข้าได้ คันไหน นี่ดิขนล้อ นี่ สองล้อ
โอ้ รอครับวันนี้ รอเนาะ รับเนื้อปอนรอยเลย โอนสแกนยงเหมือนเขา มาส่งมา
สวัสดีสาวเสื้อดำนะครับผม
อันนี้รับอันยง เดี๋ยวรับของกันเนอะ รับของกันเนอะกระตังเอง กระตังบ่ ไปกระตังเองรับของกันเนอะ ปอนรอยแล้ว นี่ไทยเอฟจบบีในโอนยังไงไทยเอฟเอาจบบี นี่มาตีไอ้โอนจบแล้ว เนี่ยไทยต้องไทยส่งโยนเลย ตึงเช็ดมั่งกับพื้นไว้ มาแล้วครับรถคนดัง โอ้ยาวเหยียดเลยครับ โล ไปส่งมาทางเช็ดอ่ะ แล้วก็รับดอนเนอะ โอนไปแล้วโอนไปแล้วเห็นไหม โอนไปแล้วโอนไปแล้ว โอนจีแล้วโอนจีแล้ว เปิดแล้วรับแล้วอันนั้น ไหนโอนจีแล้ว รับร้อนเนอะพี่เจ โว้โว้โว้ถอยก่อนถอยก่อน โอ้เขาจะเข้าได้ไหมครับนี่ ทางแคบครับ ซอนุ่นขับ จะถอยได้ไหม ซอนุ่นลูกชาวนาครับอยู่ข้างบน โอ้ โอ้ มาถึงก็จัดเลย โอ้ มาถึงก็จัดเลย บรรลัยเลยครับ โอ้ ฝั่งนู้นก็ โอ้ เดี๋ยวไว้รับชมคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ